โอ้ what Resident Evil 4 Chainsaw Demo เอ้ย มันเปิด demo ให้เล่นแล้วเหรอวะ Resident Evil 4 Chainsaw Demo Chainsaw Demo Denji Demo
September 30th, 1998.
What?
It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me.
เชี่ย อย่างหล่อลีออน
But at least I kept my mind off everything.
กู
If I could just forget what happened that night.
อ่ะลีออนทำไมมันยังหล่อ
Pain.
โอ้ มันมีอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอเค โอเค ฮึ โอ้ยต้อง ว้าว เฮีย เท่ว่ะ เอ้ยภาพมันสวยมากว่ะ โอเค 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 โอเคเราอย่าเพิ่งแบบไอ้นี่ก่อน โอเคเราใจเย็นใจเย็นเย็น กด shift เพื่อวิ่ง
How far could he have gone?
กด shift เพื่อวิ่ง โอเค
Ugh.
อะไรอ่ะ กด F เพื่อดู โอเค ปิดก็ได้วะ โอ้โห แม่งให้ดูให้แบบไกลๆ แน่ชิดชิดใกล้ขนาดนี้ วะ มันมีให้หมอบว่ะ มันมีให้หมอบว่ะ โอเค นี่ เราได้อยู่อีกยาวเว้ยวันนี้ <laughs> เราเอามีดไปได้ไหมถ้าเกิดเอามีดไปได้จะดีมากเลย ใช่ไหมลีออนคุง
Anyone home?
โอ้โห นี่มันใช่ฉากแรกที่เจอกับ ซอมบี้ตัวแรกเลยป่ะเนี่ย หรือว่าแบบว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห มีชิ้นนี้ด้วย What อะไร โอเค ประตูตรงนี้ไม่ให้เปิดได้เหรอ อ๋อ มีระบบเปิดอย่างนี้ด้วยโอเคจำไว้แล้วกัน ในวันที่ซื้อแล้วอะนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อุ้ยเฮีย
Sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
ฮะ เฮ้ยลีออนพูดภาษาใหม่ <laughs> โอเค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  เฮียนี่มันตำรวจที่เรานี่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ฝาตียอดหน้าโอ้โหเท้ายังแรงไม่เปลี่ยนแปลง
This is not good.
อันนี้กด F คือ เฮ้ย ชิงชิง ชิงชิง ชิงชึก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  อู้ สวัส โอ้ โอ้ ขอโทษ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 
Hey.
ตำรวจตุยเย่หนึ่งลาย
I read you. What's your situation? The hell's going on? What was that? No fucking way.
เฮ้ย ฮึบ
This just keeps getting worse.
มันมีเตะไหมอ่ะ เฮ้ยแล้วลูกกระสุนน่ะ ลูกกระสุนกูมีน้อยนะ มีอยู่แค่6เองอ่ะ มีให้ stealth ไหมมีให้ stealth ไหมถ้ามีจะดีมากเลย ถ้ามีกูอยากยิ้มแย้มแจ่มใสอะ เออ ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วกู จูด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 เลยกูยิ้มแย้มและมีระบบให้ stealth ด้วยอ่ะเข้ามาดิครับก็มาดิเออ ฮึบ เฮ้ย นี่มันดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะแม่งเท่มาก
Roost. This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
เฮ้ยแม่งสวยมากเลยอะฮานิแกนโอ้ โห
Our intel was correct then. Well done.
Holy shit
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are... Gotta go. Talk later. I'll let myself out.
เฮ้ย map update ด้วย Head to the lake โอเค I see โอ้โห ลมแรง ลมแรง อู้ เปลี่ยนแอนิเมชันใหม่ส่วนใหญ่เราต้องใช้มีดในการแบบทำลายพวกกล่องพวกนี้นะเว้ย อันนี้มันปิดเปิดให้เตะแล้ว โอเคมัน save ไม่ได้ด้วย เพราะว่า ลืมไปที่มัน demo ดีกว่า ช่วย No วูฟี่ วูฟี่ <laughs> ทำไมมันไม่เปิดให้กูช่วยหมาตัวนี้วะเนี่ย โอเค มี ที่เก็บลูกกระสุนก็ต้องเก็บบอกว่า What the fuck? เออ เออ เรียบร้อย Gunpowder งานนี้ เฮ้ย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  ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย โอ้ แม่งไปเดินโดนแถบซะงั้น
Damn it.
เฉย เอ้ยเอ้ยตีไม่โดน โอเค กูรอตรงนี้ ออกมา ฮึบ ฮึบ โอเค ใช้สูตรเก่า <laughs> Flak grenade รูปร่างเท่ขึ้น Handgun Red herb เอ้ย not so bad โอเค แล้วก็ยังมุ่งหน้าไปตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ เปิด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 เอา ว้าว ว้าว แม่งกลับให้กูรู้สึกอยากกลับไปเล่น RE4 ให้จบๆ แล้วกูจะได้มาต่อตรงนี้เนี่ย Sheesh Look at this. Look at this. Look at it. มึงดูดิ What?
Shit.
Holy shit.
Here we go.
เอาเริ่มแล้วแล้วกัน ไฟเดมออฟพี่อะไร ไฟเดมออฟอะไรไม่ได้ ฟิต ไหนขอดูฉากเปิดตัวตัวหนึ่งหน่อย เอ้ยบอยบอย <laughs> เดนจิ ในที่สุดกูก็ได้เจอ
It's my lucky day.
ฮึบไป โอเคโอเคหยิบโอเคเรียบร้อย เออเตะ
Oh, sorry.
อ๋อ sorry <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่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  เชี่ยไอ้เชี่ยตัวเลื่อยไวมากตัวเลื่อยไวกว่าครั้งที่แล้วมาก ต้องใช้ลูกซองละ ใกล้ๆขอใกล้ๆ โอ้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 ขอแบบ ขอผลักไปอย่างนี้ได้ไหม เอ้ย โอ้ยนัวหมดเลยโอเค โอ้โอ้ โอเคนะ <laughs>
Here you go.
ไปเลยหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเชี่ยหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาปึ๊บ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  ใส่ยอดหน้าก่อนเลยหนึ่งตัวปึ๊บมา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  come on โอเคมันไม่ตันหรอวะนี่ไงตันละปึ๊บโอเคเรียบร้อย เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน โอเคมีลูกซองอยู่นัดเดียวอะ มันกูชอบใช้สูตรแบบเลยเหมือนฆาตกรเลยวะอึ๊บ ขึ้นมาบันได อุ้ยเอียตกใจหมดโอ้ คุณป้า คุณป้า โอเค แล้ว ปุ๊บ เฮ้ยเสียงมันอยู่ข้างหลังกู อุ้ยเฮีย hardcore กันจังวะ ไม่ได้แล้วป่ะYou gotta be kidding me ลูกกระสุนเหลือไม่น้อยเหลือมีจำกัดด้วยไอ้เหี้ย โอเค ไม่ได้ต้องการตังค์ขอลูกกระสุนลูกกระสุนลูกกระสุน ขออยู่ ยิงคอก่อนเลยหนึ่งตัว เตะหน้า
One down. Huh?
ฮะ
La campana. Hay que obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos que servir al Lord Saddler Todopoderoso.
Where's everyone going? Bingo?
Oh my god. Oh my god. ขอบคุณครับ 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 โอเค ดีมาก สักวันเดี๋ยวไปซื้อ พูดได้เลยนะว่ามันดีกว่า RE4 ที่เล่นไปเมื่อวาน เมื่อครั้งก่อนนี่เองนะ มันดีเยอะ แต่ว่า ต้องรอดูอีกทีนึง เพราะว่าเราเพิ่งเล่นถึงแค่ตอนช่วงแรกเฉยๆโอเค โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไป บ๊ายบาย Adios ครับ